โอ้โห อ่ะเออ สวัสดีทุกคนกันด้วยที่เข้ามานะ วันนี้เนี่ยก็คือผมเองบลูเบอร์รี่ผมจะมารับหน้าที่ แทนเจ้าพวก กลุ่มเมรอนนะ พอดีว่าไอ้พวกนั้นน่ะมันไปพักร้อนนะ ไม่ได้อยู่หลายวัน นั่นช่วงสัปดาห์นี้ก็ทุกคนก็น่าจะใกล้สอบกันแล้วใช่ไหมครับ งั้น ก็ขอให้สอบผ่านแล้วก็ได้คะแนน0เอ้ยไม่ใช่ได้คะแนน100เต็มนะครับ เอาล่ะไปดูคลิปกันเลยดีกว่า ว่าคลิปเดินยังไง และอีกอย่างหนึ่งนะครับช่วงนี้ผมอาจจะไม่ได้ค่อยลงคลิปนะครับเพราะว่า ขี้เกียจแล้วก็ติดเกมนิดหน่อยนะครับ ก็มีงานเยอะนะครับ เอาเป็นว่า ผมมาทำหน้าที่ของตัวเอง วันนี้ เราตื่นมาพร้อมกับ อาหารเช้า เราไปกินกัน ให้อร่อยจริงๆเอาล่ะผมขอยืดก่อนนะ เฮ้ย เมื่อยชะมัดเลยอ่ะ วันนี้ทำอะไรดีเนาะ ยังไม่อิ่มเลย อีกดู ผมจะสอนโยนว่านี่นะอุ้ย โอ้ย นี่นะ ปิ้ว เพื่ออะไรวะเนี่ยของกู เอออย่างน้อยก็ยังเหลือฟักทองในแง่ดีนะ ปีนออกไปดูข้างนอกหน่อยดีกว่าว่าข้างนอกเป็นอะไรบ้างเผื่อไอ้พวกหุ่นยนต์นั่นกลับมาอีกนะ โอ้ย ปีนยากลำบากเฮ้ย มันเหมือนว่าจะปีนไม่ถึงนะ ทุกคนช่วยกดไลค์ด้วยนะครับเพื่อที่ผมจะได้ กระโดดได้สูงขึ้นนะ เอาล่ะทุกคนน่าจะกดไลค์กันแล้วล่ะนะ เอาล่ะงั้นเรากระโดดขึ้นไปกันเลย ฮึบ เฮ้ย ฮึบเยี่ย ผมปีนขึ้นมาถึงแล้วถึงเวลาดูแล้วแหละ เจ้านั่นมันอยู่ไหนแล้วเนี่ย เฮ้ยงั้นเราจะทำลายกำแพงมันดีไหมดีสิเอาล่ะทำลายกำแพงมันเลย ดูเหมือนว่าไอ้พวกหุ่นยนต์มันจะมาอีกแล้วอ่ะ ผมจะต้องเตรียมของเพื่อจะต่อสู้กับมัน ทุกคนช่วยกันกดซับนะครับเพื่อที่ผมนั้นจะได้มีกำลังใจแล้วก็มีอาวุธแล้วก็จะได้เสกอาวุธมาให้ผมนะครับ เอาล่ะกดซับกันแล้วใช่ไหม ผมขอลงไปข้างล่างนะเผื่อมีอาวุธอยู่ อู้นี่คือแรงกด subscribe ของทุกคนสินะจนผมทำให้ผมนั้นมีปืนได้อะ ต้องขอบคุณทุกคนมากๆเลยนะ เอาละ ถึงเราไปต่อสู้กันเลย เอาละไปกันดีกว่า โอ้ยโอ้โห เอาละจับไว้ก่อน อย่าตกนะ เออ เออ เยอะ เยอะ เฮ้ยเดี๋ยว จะตกแล้ว เอาละ เดี๋ยวโอ้ยโอ้ยโอ้ยมันจะตกให้ได้เลยมั้ยเนี่ย เอาละ โอเค มองไม่เห็นมองไม่เห็น โอเคเล็งเล็ง โป้ง โอ้โห เอ้ยเป็นไรอะเป็นไรอะเพื่อนโอ้โหฉันโดนลอบสังหารยิงอะเป็นจัดการมาเร็วมันจะขโมย เฮ้ยมันจะทำเพื่อนฉันนะเฮ้ย นี่นะ เฮ้ย ดีนะที่หลบหลังกำแพงได้อยู่อะ เฮ้ย เอาเพื่อนทำร้ายกำแพงมันเลย เอ้ยเดี๋ยวฉันไม่มีของฉันมีแต่เข็มฉีดยา อีงั้นฉันไปก็ได้ อย่าตีนะ ตีลังกาเลย ดีนะโอ้ยขา โอ้ อย่า ดีนะโอ้ยมือฉันเฮ้ย โอ้ แกเฮ้ย โอ้ยเลือดฉันไหลไม่หยุดเลย เฮ้ย ทุกคนโอ้ย อย่าลืมดูคลิปนี้ให้จบเพื่อจะการรักษาผมด้วยนะถ้าใครดูมาถึงตรงนี้แล้ว เท่ากับว่า ผมจะรักษาตัวเองด้วย โอ้ทำให้ทุกคนขอบคุณมากเลยที่ทำให้ผมนั้นหายไปปกติอะ เอาเลยถึงเวลาไปจัดการให้หุ่นยนต์นี่กันแล้วนะทุกคนเฮ้ยดีนะดอกชิก ดีนะดีนะหลบได้เว้ย เฮ้ยเอากล่องมา โอ้ย เอาตัวมา โอ้ ไม่ได้มาอยู่ตรงนี้ได้ยังไง โอ้ เย้ อู้โคตรหลีโคตรเท่เลยอ่ะ ฉันไม่เคยเท่มาขนาดนี้มาก่อนเลยอ่ะ อู้ <laughs> กดไลค์กด Subscribe ด้วยนะถ้าดูเจอมาเพื่อให้ผมนั้นได้ทำคลิปต่อไป อ่ะนะ แล้วเจอกันใหม่